ในช่วงนี้มาติดตามสภาพอากาศของทางภาคเหนือแล้วก็ภาพรวมทั้งประเทศด้วยนะคะว่าในช่วงนี้อากาศเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะพยากรณ์อากาศประจำวันนี้ค่ะคุณผู้ฟังคะวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลักษณะอากาศโดยทั่วไปของภาคเหนือนะคะบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลงแต่ยังคงทำให้ภาคเหนือมีอากาศหนาวเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าค่ะภาคเหนือตอนบนอากาศเย็นถึงหนาวนะคะมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะอุณหภูมิสูงสุดไปอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะสำหรับบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ห้าถึงสิบ องศาเซลเซียสค่ะภาคเหนือตอนล่างนะคะอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเทือกเขายอดดอยอากาศหนาวนะคะโดยอุณหภูมิจะต่ำสุดไปอยู่ที่ สิบถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะสำหรับเทือกเขายอดดอยต่างๆช่วงนี้อากาศดีมากนะคะถ้าขึ้นไปยามสภาพอากาศปิดเนี่ยมีโอกาสได้เลยนะคะที่จะพบกับปรากฏการณ์น้ำค้างแข็ง ในพื้นที่บริเวณโดยรอบยอดดอยนั้นนะคะโดยเฉพาะยอดดอยอินทนนท์ยอดดอยที่สูงที่สุดของประเทศไทยค่ะ สำหรับในเรื่องของพายุนะคะหลายคนหวาดหวั่นเหลือเกินว่าพายุลูกนี้จะมีผลกระทบต่อไทยหรือไม่นะคะจากเพจกรมอุตุนิยมวิทยาได้รายงานสถานการณ์พายุล่าสุดเลยนะคะบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก มีพายุโซนร้อนกำลังแรงอยู่หนึ่งลูกค่ะเป็นพายุไต้ฝุ่นชื่อว่าราอี ราอีหมายถึงเงินตราพื้นเมืองของเกาะแยฟตั้งชื่อโดยสาธารณรัฐสหพันธ์ไมโครนีเซียค่ะพายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกซึ่งก็คาดว่าจะผ่านประเทศฟิลิปปินส์ในวันที่สิบเจ็ดธันวาคมแล้วก็จะลงสู่ทะเลจีนใต้ในวันที่สิบแปดธันวาคมนี้นะคะยังต้องติดตามเมื่อพายุเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนกลางเบื้องต้นก็คาดว่าพายุนี้จะไม่มีผลกระทบกับบ้านเราค่ะเนื่องจากมีมวลอากาศเย็นหรือว่าความกดอากาศสูงแผ่ลงมาปกคลุมและก็เป็นอุปสรรคต่อการเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามด้วยค่ะแต่ที่จะมีผลกระทบกับประเทศไทยแน่นอนโดยเฉพาะในภาคใต้นะคะก็คือเรื่องของฝนตกหนักและคลื่นลมแรงบริเวณภาคใต้ตอนล่างค่ะซึ่งก็จะมีผลกระทบระหว่างวันที่สิบหกถึงสิบแปดธันวาคมนี้นะคะประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่สี่ลงไว้เมื่อวันที่สิบหกธันวาคมนะคะ ได้กล่าวไว้ว่าหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างใกล้ชายฝั่งประเทศมาเลเซียมีแนวโน้มเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเข้าปกคลุมประเทศมาเลเซียและก็ภาคใต้ตอนล่างของประเทศไทยนะคะ ทำให้ภาคใต้ตอนล่างเนี่ยจะมีฝนตกหนักบางแห่งขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากได้นะคะ พื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบที่เราคาดว่าจะได้รับผลกระทบนะคะก็คือในวันที่สิบหกนี่ก็จะเป็นสงขลาปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสค่ะส่วนวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด ก็จะเป็นบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสกระบี่ตรังแล้วก็สตูลค่ะสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยแล้วก็ทะเลอันดามันมีกำลังแรงค่ะโดยอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรส่วนอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรนะคะสำหรับทะเลอันดามันคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะขอให้ประชาชนที่อาศัยบริเวณชายฝั่งภาคใต้ ฝั่งตะวันออกระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่พัดเข้าหาฝั่งไว้ด้วยชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังแล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบแปด ธันวาคมนี้นะคะ อย่างไรก็ตามด้วยความห่วงใยค่ะขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาหรือที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทรเข้าไปสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ถึง หนึ่งสาม และ หนึ่งหนึ่งแปดแปด ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ